สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคนนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำ random นะในหัวข้อ ใครคนนั้นเขาห่วงคุณมากนะะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยเนาะว่าเขาเป็นใครนะคะเอ่อเป็นยังไงพลังงานของคนคนนี้เนาะเขามีลักษณะอย่างไรแล้วทำไมเขาถึงค่อย เป็นห่วงคุณมากนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อุ๊ยเป็นคนที่มีเงินด้วยอะ คิงเหรียญเป็นพลังงานของคนหาเงินเก่ง เป็นพลังงานของคนที่อุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานของคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีหรือเปล่า หรือไม่งั้นเขาก็ต้องมีเงิน เออ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เป็นพ่อค้าวานิชได้ หรือทำงานเกี่ยวธนาคาร หรือไม่งั้นก็เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเป็นคนที่ มีเงิน เออ หรือว่าหาเงินเก่ง หรือเก่งในเรื่องการเงินก็ได้นะ พลังงานของคนคนนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ เจ็ดเหรียญเป็นนักลงทุนน่ะ เขาเป็นพ่อค้าวานิชก็ได้นะ คนคนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเนาะ พลังงานของเขาคนนี้นะ เป็นห่วงคุณมาก เขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินนะ คนคนนี้อาจจะเป็นนักลงทุน อาจจะเป็นอ่าเป็นคนทำงานบัญชีเกี่ยวกับธนาคารหรืออะไรก็ได้ หรือไม่งั้นเขาก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนั่นแหละนะคะ เป็นค้าขายได้อะไรได้อะไรประมาณนี้ หรือไม่งั้นเขาก็เป็นคนที่มีเงิน เออ พลังงานของคนหาเงินเก่ง พลังงานของคนเก่งในเรื่องการเงินนะคะ สองไม้เท้าเป็น partner คู่หู เอ๊ะ เป็น partner คู่หูคุณหรือเปล่า เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคุณไหม เป็นคอยที่ให้ เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำคุณหรือเปล่า เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษากับคุณไหม เพราะเขาเก่งในทุกๆเรื่องเลยนะ เก่งในเรื่องการเงิน partner คู่หูหุ้นส่วนได้ เป็นเพื่อนร่วมงานได้ นะ นะคะ เป็นห่วงคุณ อ่า เป็นห่วงตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าห่วงอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเปิดอีกว่าเป็นห่วงในรูปแบบใด เออ เป็นห่วงในรูปแบบใด แต่ที่รู้น่าจะเป็น partner คู่หู หรือเป็นหุ้นส่วน หรือเป็นเพื่อนคุณ อะไรประมาณนี้ได้เนาะ แต่เขาเป็นมีสายพลังงานของคนเก่งอะ อยู่ในโลกออนไลน์ได้นะ คนคนนี้เอ่ออยู่ในโลกออนไลน์ได้ หรือว่าอ่าติดต่อเราบนโลกออนไลน์ หรือส่องมองเราอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะนะคะ พลังงานของพลังงานของคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะ หรือไม่งั้นก็เป็นลูกค้าเราก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยเนาะเขามีพลังงานของความเป็นห่วงคุณนะนะคะ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่ง partner คู่หูคุณก็น่าจะใช่ หรือไม่งั้นก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนในโลกออนไลน์ก็ได้นะ เป็นคนที่รู้จักคุณก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมนะคะสองไม้เท้าขึ้นมา เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำคุณก็ได้ ให้คำปรึกษาคุณก็ได้ มีเรื่องอะไร มีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรคุณอาจจะขอคำปรึกษาจากคนคนนี้ได้นะคนคนนี้เป็นคนที่ห่วงคุณนะ เป็นคนที่ห่วง เออเป็นคนที่ห่วงไม่ใช่ที่ห่วงสิ ห่วง เอ่อห่วงคุณนะอ่ะดูกันต่อ เนี่ยเห็นไหม เหมือนกับคุณมีความทุกข์แล้วคุณระบายให้เขาฟังอะ แล้วเขาให้คำปรึกษาคุณ อะไรประมาณเนี้ย ตอนเนี้ยพลังงานของเขาอะ เขา เขาเหมือนกับเขาเป็นห่วงคุณมาก ๆ เป็นห่วงในความเป็นอยู่ของคุณ เขาเป็นห่วงในด้านสุขภาพหรือ เอ่อ เขาเป็นห่วงคุณนั่นแหละ เออ ห่วงในเรื่องอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เขาเป็นห่วง เออ เนาะ เป็นห่วงคุณ การเป็นอยู่ของคุณ เอ่อ หรือสุขภาพคุณ หรือคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะ เอ่อ คลอนแคลน หรือคุณกำลังทุกข์ใจวิตกกังวลใจในเรื่องใด แต่เขาเป็นห่วงคุณนะ คนคนนี้นะคะ เออ นี่เห็นไหมนะคะ เขาอยากช่วยเหลือคุณ หรือเขาอยาก อ่า ให้คำปรึกษาคุณ เขาอยากเป็นที่พึ่งให้คุณ อะไรประมาณเนี้ยนะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาก็หมายถึงว่า เขาอาจจะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้ อาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณก็ได้ มีองค์กรความรู้เยอะนะ คนคนนี้นะคะเนาะ เขาเป็นห่วงคุณ เขาอยากช่วยเหลือคุณ เขาอยากเห็นคุณมีความสุข เออ อะไรประมาณนี้ มีความเป็นห่วงของเขานะ นะคะ มีคนแอบเป็นห่วงคุณ Wheel of Fortune เขาอยากให้คุณสบายใจ อยากมีเรื่องให้คุณแบบ ถ้ามีอะไรให้ปรึกษาเขา อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขามองคุณอยู่นะตอนเนี้ย เหมือนเขามองคุณอยู่ในโบ โลกออนไลน์ หรือเขาส่องคุณอยู่ก็ได้ หรือเขาติดตามคุณอยู่ก็ได้นะ นะคะ เขาอยากช่วยให้คุณหลุดพ้น หลุดพ้นจากความเป็นอยู่ที่มันทุกข์ๆ อะไรที่คุณทุกข์อยู่อะ เหมือนเขารู้ว่าคุณกำลังทุกข์อยู่อะ เหมือนเขากำลังมองคุณว่าคุณอาจจะเจอปัญหา คุณอาจจะ อ่า ไม่สบายใจ หรือในช่วงนี้สุขภาพคุณไม่ค่อยดี อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคือความห่วงใยของเขา คือคนที่ คนที่ห่วงคุณน่ะ เขาห่วงคุณนะคะ แล้วอยากยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณด้วยนะ เขาอยากยื่นมือช่วยเหลือคุณด้วยนะ ในเรื่องการเงินหรือเปล่า เขาคิดว่าตอนนี้การเงินคุณคลอนแคลนไหม โอนเอนไหม หรือ เอ่อ อยากช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณทุกข์ในเรื่องการเงินอยู่ไหม ตอนเนี้ยสภาวะการเงินไม่ค่อยคล่องไหม หรือว่าคุณกำลังทุกข์ใจเดือดร้อนใจในเรื่องหนี้สินปัญหาภาระสิ่งต่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า เขาอยากยื่นมือช่วยคุณ ให้คุณนึกถึงเขา ให้คุณนึกถึงเขาหรือติดต่อหาเขาได้นะ ตรงเนี้ยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เป็นห่วงคุณ เขาเป็นคนที่มีเงินนะ พี่หมอมองดูเหมือนเขาเป็นคนที่มีเงินนะคะเนาะ เนี่ยเหมือนสภาวะของคุณตอนนี้มันไม่คล่องตัวในเรื่องการเงิน หรือคุณวิตกกังวลใจในเรื่องการเงิน หรือที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรหรือเปล่า มีเกณฑ์เป็นห่วงหรือมีเกณฑ์ทุกข์ใจในเรื่องนี้ไหม เนี่ยเขา เขาได้คิดถึงคุณ เขาได้พะวงอยู่นะ เขาเป็นห่วงคุณอยู่นะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ติดต่อหาเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ พลังงานของเขาบ่งบอกมาเป็นแบบนี้เนาะนะคะ ให้เราลองนึกดูนะคะเนาะว่าเราเป็นอย่างที่พี่หมอพูดมาหรือเปล่านะ นะคะ เอ่อ คิงเนี่ยเป็นคนลักษณะนะคะ ผิวขาว ผิวขาว เอ่อ ผิวขาวสูง ขาวผอมบาง เออ คนลักษณะขาวผอมบาง เป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งในเรื่องการเงิน แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะด้วยนะ คนที่เป็นห่วงเราเนี่ยเนาะ เห็นไหม อา เป็น เป็นคนที่เขา ที่เขาห่วงเนี่ย เป็น The Lover เนี่ยเขาห่วงใย เหมือนเขาแบบ เออ เนาะ มันมี The Lover ขึ้นมานี่มันเป็นคนรักได้นะ เป็นคนรักหรือคนรู้ใจหรือเป็น เป็นเพื่อน หรือเป็นเพื่อนในที่ทำงาน หรือเป็นอะไรที่เป็นแบบลูกค้าเราก็ได้ เป็น partner คู่หู เป็นลูกค้า เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ มัน The Lover อะอยากช่วยเราอะ เออ เขาอยากช่วยเราอะ เนาะ เนี่ยเห็นไหม อืม เขาอยากช่วยเราอยู่นะตอนเนี้ยเหมือนกับว่า เป็นคนรักก็ได้ หรือจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ เออ พี่หมอมองเห็นพลังงานของ The Lover อะ เหมือนกับคนรัก เหมือนกับคู่ครองคนรัก หรือเป็นแฟน หรือเป็นคนที่คบกัน หรือ หรือเขาแอบปลื้มเราอยู่ด้วยแหละ อืม เนาะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้แล้ว เหมือนกับเขาแอบปลื้มเราอยู่ด้วยนะ พลังงานของ The Lover ขึ้นมา อืม อ่ะ เดี๋ยวขอดูต่อ เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยคุณ เขามองว่าคุณอาจจะเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ เห็นไหมเนี่ย แต่คุณไม่ เหมือนกับคุณไม่ค่อยอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาหรือเปล่า แต่คุณก็อาจจะ เขาอาจจะให้คำปรึกษาคุณนะ เป็นบางคนนะ เป็นบางพลังงานนะ ไม่ใช่เหมือนกันหมดทุกคนนะ บางพลังงานก็ติดต่อขอความช่วยเหลือจากเขาอะไรประมาณเนี้ย บางพลังงานก็ไม่คุย ไม่คุยกันนะ มันเป็นบางคนนะคะ เนี่ย มีการตึงอยู่ในสถานการณ์ความเครียดอยู่ตอนนี้ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับคุณเครียด เหมือนกับคุณคิดไม่ออก หาหนทางไม่ได้ หรือคุณไม่ ไม่ยอมรับในสิ่งที่เขายื่นให้คุณอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณไม่ยอมรับก็ได้นะ บางพลังงานนะ เหมือนคุณไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาช่วยเหลือคุณน่ะ แล้วเขาก็ได้แต่เป็นห่วงคุณอยู่ แต่บางพลังงานก็ เอ่อ บางพลังงาน บางคนนะ บางคนก็ขอความช่วยเหลือ หรือว่าเขาให้เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ คำแนะนำอะไร เป็นที่ปรึกษา เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ นะคะ เอ๊ะ พี่หมอมองดูเห็นพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของคนที่สนับสนุนคุณอยู่ด้านหลังด้วยนะ คนคนเนี้ย อืม เป็นคู่รักกันหรือเปล่าเนาะ เป็นคู่รักที่แบบ เอ่อ ห้าดาบขึ้นมา โกรธกันอยู่ไหม โกรธกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นบางพลังงาน พี่หมอต้องบอกว่าบางพลังงานบางคนนะ ไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งหรือทุกคนจะเป็น เป็นเหมือนคล้ายกันหมด บางคนมีการโกรธอยู่กับแฟนก็ได้นะ แล้วทีนี้เขาแบบว่าอยากเข้ามาช่วยเหลือเรา เขาเป็นห่วงเราอะ ดูเหมือนเขาเป็นห่วงเรา แต่เรายังไม่เปิดรับเลยอะ ยังไม่เปิดรับความ ความห่วงใยจากเขาเลยอะไร เหมือนเรายังโกรธ เหมือนเรายังบึ้งตึงใส่เขา ไม่ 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 เอ่อ ไม่รับความช่วยเหลือจากเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่รับความห่วงใยจากเขาอะ เออ มันมองถึงพลังงานห้าดาบอะ เหมือนคนทะเลาะกัน เหมือนคนที่เอาเปรียบกัน เหมือนคนมีทิฐิอีโก้ใส่กัน เหมือนคุณน่ะมีอีโก้ใส่เขาหรือเปล่า แล้วเขาได้มองพลังงาน เขา เขาได้มองตัวคุณว่าเขาเป็นห่วงคุณน่ะ อะไรประมาณเนี้ย แอบส่องแอบมองคุณอยู่ เป็นห่วงคุณอยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย เออ เหมือนเขาอยากเข้ามาหาคุณ อยากติดต่อมาขอโทษ มาขออภัย หรือเป็นห่วงคุณมากๆนะตอนนี้แอบส่องแอบมองได้เป็นพลังงานของหลายๆคนนะมันต่างกันนะ พลังงานของคนโกรธกัน อ่า แล้วแยกกันอยู่ แล้วก็ เอ่อ คนที่เขาเป็นห่วงคุณเนี่ย เขาได้ส่องได้มองคุณอยู่ในโลกออนไลน์ อยากเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ กลับมา อ่า ให้ความห่วงใย ห่วงหาอาทร เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือบางพลังงานก็มีนะ มี เอ่อ เป็นเพื่อนกันก็ได้ partner คู่หูก็ได้นะคะ ที่ เอ่อ เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ เอ่อ อยากช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณ คลอนแคลนในเรื่องการเงินไหม บางคู่ก็คลอนแคลนในเรื่องความรัก ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขายังเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย เออ มันมองได้หลายพลังงานนะ นะคะเนาะ พี่หมอจะอ่านแนวกว้างแล้วก็ตีแบบแนวกว้างๆนะคะ บางคนก็เป็น partner คู่หูเป็นเพื่อนกัน บางคนก็เป็นพลังงานของคนของของแฟนอะไรแบบเนี้ย เป็นแฟนที่ทะเลาะกันไปแล้วอยากกลับมา return อยากมาคืนดี อยากกลับมาห่วงหาอาทร อยากเข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้ แต่คุณยังไม่ให้ความช่วยเหลือ คุณยังไม่ตอบรับ คุณยังโกรธ คุณยังเคือง คุณยังไม่พูดไม่คุยกับเขาอะไรประมาณนี้ คุณยังไม่รับความห่วงใยจากเขา คุณไม่รับทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาอ่ะ เออ เหมือนคุณแข็งอ่ะ เนี่ย Chariot อืม เหมือนจะต้องมีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณด้วยนะ ถ้าเป็นคนรักที่เลิกกันไปหรือแยกกันไปอ่ะ เขาห่วงคุณมากนะตอนเนี้ย เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณน่ะ เหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะโกรธจะงอนอะไรก็แล้วแต่ เหมือนเขาอยากจะมาปรับความเข้าใจ อยากกลับมาขอคืนดี มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเป็นห่วงคุณ ตอนนี้เขาเป็นห่วงคุณมากเลย อะ ขออีกหนึ่งใบ เออ เนี่ยเห็นไหม พลังงานของคนเก่าก็ได้ที่มันยืดเยื้อ มันคาราคาซังกันอยู่อะ เหมือนคุณจบแต่ยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เด็ดขาด บางคู่นะ เลิกกันไปยังมีจดทะเบียนกันอยู่เลย ยังไม่ได้เลิก ยังไม่ได้ ยังไม่ได้หย่ากันเลยก็มีเนี่ย เพราะมันเป็นพลังงานของคนที่มี มันคลุมเครือ มันยังคาราคาซัง มันยืดเยื้ออะไรประมาณนี้ ยังตัดกันไม่ขาด เออ ยังตัดกันไม่ขาด ทะเลาะกันกี่ครั้ง เลิกกันไปกี่ครั้ง มันก็ยังแบบ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็กลับมา มันไม่ขาดไง มันไม่ขาด มันไม่จบไม่สิ้นไง ยัง ยังทิ้งกันไม่ได้ ทะเลาะกันครั้งไหนหนีไปเดี๋ยวก็กลับมา อะไรเป็นพลังงานที่ยืดเยื้อ พลังงานที่ตัดกันไม่ขาด อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า ถ้าเป็นคนรักนะ ถ้าเป็นคนรักนะ อืม บางพลังงานก็เป็น partner คู่หู อยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบนะคะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณน่าจะให้อภัยเขาได้นะ มันเป็น อ่า ราชินีถ้วย เออ เป็นราชาถ้วย เขาใจดีมาก ตอนนี้เขาเป็นห่วงคุณมากๆ เขาอยาก support คุณ เขาอยากดูแลคุณ อยากกลับมา อ่า ดูแลคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าถามว่าคุณเองคุณก็ใจดีนะ คุณอาจจะอยากอภัยให้เขาด้วยก็ได้ตอนนี้ สักพักต้องใช้เวลา แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเป็นคู่ที่ว่าทะเลาะกันไปอะไรกันไปอะ คุณฟัดเหวี่ยงมากเลยนะ ดูคุณจะใจดำมากๆเลย ใจแข็ง แต่สักพักดูแล้วเหมือนคุณจะใจอ่อนลงนะ ถ้าเจอ เจอลูกอ้อนเยอะๆ เจอเขามาอ้อนคุณหรือมาขอคืนดีกับคุณเยอะๆเนี่ยนะคะ อืม ถ้าเป็น partner คู่หูบางพลังงาน เอ่อ เขาอยากเข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้ คุณต้องเปิดใจ เอ่อ เปิดใจแล้วก็ เอ่ เปิดใจจากเขานะคะ เผื่อเขาเข้ามาหรืออยากช่วยเหลือคุณใน partner คู่หูเพื่อนคุณ คนรู้จักกับคุณเป็นห่วงคุณ อ่า เขาอยากยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณ ตรงเนี้ยคุณขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะ เขาจะให้ความช่วยเหลือกับคุณนะ แต่ถ้าเป็นคนรักคู่ครองที่เลิกกันไปแยกกันไปแล้วก็คุณมีเกณฑ์ใจดำกับเขา แต่สักพักดูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคุณก็จะใจอ่อนน่ะ เพราะว่ามันมีราชาถ้วยขึ้นมานะคะ ยังห่วงหาอาวรณ์ ยัง เอ่อ ยังให้อภัย ยังให้การกลับคืนมา แล้วเขาเองเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆเลย เออ อ่ะ ขอใต้สำรับนะคะ อืม เจ็ดดาบ เออ ถ้าเป็นคนรักคู่ครอง ถ้าเป็นคนรักคู่ครองที่เลิกกันไป หรือหนีกันไป หรือทะเลาะกันไป มันเป็นเจ็ดดาบ คือไม่เข้าใจกัน หรือมีเรื่อง The Lover ก็คือมือที่สามเข้ามา หรือมีอะไรเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเลิกต้องแยก หรือมีเรื่องอะไรให้เข้าใจผิดกัน หรือยัง ยังมีอะไรที่เขายังเปิดเผยกับเราไม่หมด แล้วทำให้เราต้องมีเกณฑ์ทะเลาะกัน แล้วแยกกันไปคนละที่อะไรประมาณนี้ เขาห่วงคุณมาก ตอนนี้เขาอยากกลับมาขอคืนดี กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเป็นห่วง เป็นห่วงคุณมากๆ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณมากๆ เขาได้แอบส่องแอบมองในโลกออนไลน์ ส่องโปรไฟล์ ส่องดูทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลง story ที่คุณลงอะไรต่างๆเนี่ย เขาแอบส่องแอบมองด้วยความห่วงใยของเขา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เนี่ยเห็นไหม เขาคิดได้นึกได้ แล้วคุณเองก็ยังตัดกับเขาไม่ขาดนะ แต่เพียงแต่คุณวาง อ่า อีโก้ในตัวของ ของคุณน่ะ คุณมีอีโก้สูง แล้วก็คุณมีทิฐิกับเขามาก แต่ในใจลึกๆคุณยังรักเขาอยู่นะ มันเป็น อ่า ราชาถ้วยเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบาง บางคนบางพลังงานอาจจะเป็นเพื่อน partner คู่หู เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เป็น เอ่อ หุ้นส่วน เป็นลูกค้าก็ได้ เขาก็เป็นห่วงคุณอยู่นะ มันมีหลายพลังงานนะ มีพลังงานของ เอ่อ เพื่อน พลังงานของแฟน พลังงานของ partner คู่หูลูกค้า มันมีหลายพลังงานที่พี่หมอพูดออกไปอ่ะ เพราะพี่หมอจะตีเป็นแนวกว้างนะคะ ที่เขาเป็นห่วงคุณอยู่ตอนนี้นะ ถ้าคุณบอกว่าพี่หมอหนูไม่ได้มีคู่นะ หนูไม่ได้มีนู่นมีนี่ หนูมีเพื่อนหนูอะไร นั่นแหละ ก็คือเพื่อนของคุณเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนว่าพี่หมอหนูไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้ร่วม เอ่อ partner คู่หูหนูไม่ได้มีอะไรเลย แต่หนูเลิกกับแฟน หนู หนู หนูทะเลาะกับแฟน นี่แหละคือพลังงานของแฟนที่เขาอยากเข้ามาหาคุณ เขาเป็นห่วงคุณอยู่ ก็อย่างนั้นไง ก็ที่พี่ พี่หมอพูดไป เพราะพี่หมอจะไม่ตีแบบอย่างเดียว พี่หมอจะตีแบบแนวกว้าง หลายพลังงาน เพราะคนที่เข้ามาดูคลิปพี่หมอจะมีพลังงานที่ไม่ตรงกัน จะมีพลังงานที่แบบ เอ่อ แตกแขนงออกไป ขยายความออกไปอะไรประมาณนี้นะ นะคะ อ่ะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้อ่านจบลงไปแล้วนะคะเนาะ แล้วใครที่มีพลังงานคล้ายกันตรงกัน หรือมันตรงกับคลิปที่พี่หมอพูดไปอ่านไป ก็กดรับและฟังต่อได้ แต่ถ้าใครไม่ตรงยังไงก็เออเลื่อนคลิปได้ อ่า ไม่ต้องดูก็ได้ปิดคลิปได้ พี่หมอไม่ว่าตรงนั้นเนาะนะคะ อ่ะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ